สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง ในมื้อที่ฝนตกพี่น้องฝนตกแต่คืนนี่ก็ยังบ่หยุดบ่เยาบ่เซาพี่น้องบ่เซาเลยฝนพี่น้องตกแต่คืนนี่แต่เต้ก็สิเลาะพี่น้องฝนตกแบบนี้ อากาศแบบนี้ เพราะว่าฝนตกหนักนี่ย้านแบบว่าฝนสะหน้าดินออกนี่เห็ดเผาะหลายพี่น้องแต่เต้ก็สิลองเลาะเบิ่งหม้องเก่าพี่น้องบรรยากาศพี่น้องตกแต่คืนนี้ตกยังบ่ยาบ่เซาพี่น้องหาใกล้ๆเฮือนนี่พี่น้องอ๋อน้ำหนองพี่น้องหนองพุทธวันจนสิท่วมพี่น้องจนขึ้นมอดพี่พังเลยปีนี้ฝนหนักขนาดพี่น้องเบิ่งข่าวก็เป้าหลายประเทศน้ำท่วมพี่น้องเขื่อนแตกบ่แม่นมีแต่ทางลาวอะน้ำฝนตกหนักอยู่ทางอันต่างประเทศก็ฝนหนักพี่น้องอยากกินเห็ดก็เลาะทางพี่น้องตลาดใกล้ๆเฮือนนี่แหละ <laughs> ตลาดหาเข้าป่าก็มีความหวังพี่น้องที่ได้เห็ดเข้าป่าแต่ละเทื่อก็ตอนเช้ามากับเฒ่าดำคือเก่าพี่น้องจักสิซื้อหยังแม่นซื้อใหม่กัดหมดนี่แหละพี่น้องก็บ่ไกลจากเฮือนมาเบิ่งแถวนี้แหละพี่น้องปนเห็ดเผาะแหละพี่น้องแถวนี้ <laughs> ป่าเห็ดเผาะมาก็เจอเลยพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้องดอกน้อยแบบนี้กำลังแซ่บมันอ่อนพี่น้องมันขาวดอกที่สองพี่น้องนี่แม่นแหละขาวๆนี่นี่พี่น้องน้อยๆนี่ถือว่าอ่อนพี่น้องสองดอกใกล้ๆกันพี่น้องเนี่ยมันก็ตายกลายพี่น้องมาเบิ่งแถวนี้เจออีกแล้วพี่น้องตัวนี้โผล่ขึ้นมาเลยบอละดอกสองดอกพี่น้องช่วงนี้มาแล้วนี่พี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> นี่ตัวแบบนี้ขาวพี่น้องแบบนี้อ่อนขาวพี่น้องนี่ครับเอามือเขาลูบรู้สึกว่ามันก็ขาวล้วนๆแล้วก็อ่อนพี่น้องมาถึกช่วงมันออกถึกช่วงมันแก่มันก็บ่ไปกินพี่น้องนี่พี่น้องแม่นอะไรขาวๆนี่อ่อนแบบนี้ มาเอากะจุดเก่าเลยพี่น้องคือเห็ดปวกคือกันจุดเก่า ตัวนี้แก่แบบนี้ นี่พี่น้อง แบบนี้อ่อนแบบนี้ กำลังสิเน่า เอามือแบบนี้มันง่ายพี่น้องดินมันอ่อน บ่เอาเนื้อจิ้มก็ได้ นี่ ตัวแตกก็มีพี่น้อง ตัวแตกก็มีนี่เอาบ่ทันนะ นี่พี่น้อง แบบนี้เลยคักแบบนี้มันอ่อน นี่แล้วนี่ ตัวนี้น้อยนี่ เอาบ่เป็นตัวนี้ เออ ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่กับไก่กะ กำหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้องแม่แล้วนี่ ฝนตกหนักแล้วมันขาวโผล่ขึ้นมาเลยหนาดินเลยเอาง่าย แล้วพี่น้อง เป็นจุ่มแล้วตัวนี้สี่หน่วยพี่น้อง นี่ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้มาเจออีกพี่น้องนี่นี่ บ่จุดมันออกตัวเน่าพี่น้อง ได้กำหนึ่งเลยตัวนี้ เห็ดพอก็ได้บักหลายเริ่มลายเลยพี่น้อง พอย่างมาเลาะแถวหลังเฮือนพี่น้อง แถวหลังเฮือนแถวนี้ก็มักมีพี่น้องมันจะออกมาเก่าหักแต่มันได้หญ้าลายขนาดพี่น้อง จากลายหูลายตาหญ้าลายมันคุม ปกคุมมันนะเห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดเพาะ บ่มีพี่น้องแถวนี้ เจอแล้วพี่น้องบ่อนี้ กำลังเป็น ลูกน้อยๆพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง บัดมาหาบ่เห็นมันมันอันนะ หญ้าปกพี่น้อง มันสิบ่เห็น หาเบิ่งแถวนี้เลยพี่น้องมันเริ่มออกตัวน้อย แตกตัวนี้แตกเลย แล้วพี่น้องบอลมันออกพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้คักอยู่มันอ่อนพี่น้องนี่มัน เรียนติดเลยแม่นหมดเลยพี่น้องนี่ มือจิบเอาเลยมันง่ายๆพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง แต่ละจุดแต่ละจุดมันออกพร้อมกันพี่น้อง ออกแบบนี้ไข่เนี่ยมันอ่อนมันบ่แก่พี่น้อง ฝนตกนี่มันจะเห็นง่ายพี่น้อง แบบง่ายแบบใดแบบฝนมันสะหน้าดิน จนพ่นขึ้นมาจากหน้าดินพุ่นแล้วพี่น้อง หาก่อนพี่น้อง คันดุย่างนี่ บ่อึดบ่อนหาพี่น้องเห็ดเผาะนี่ เกือบทุกบ่อนพี่น้อง ลองก่อนลองเก็บ แต่สิลองเก็บ กินข้าวแล้วก็สิลองเก็บลอง เลาะหลายๆบ่อนพี่น้อง บางเทื่อเป็นเงินพี่น้อง เราเก็บเห็ดเผาะเป็นเงิน กำละสาวพันพี่น้องอยู่ตลาดก็ คันเป็นโลก็โลจัก เจ็ดแปดสิบพุ่นบ่พี่น้อง ป่าเนี่ย ป่าเห็ด เห็ดละโงก เห็ดปวกเห็ดแล้วเห็ดปวกปีนี้พี่น้อง เห็ดดินพี่น้อง ป่าแถวนี้ก็ต้องมีเจ้าของพี่น้องโอ้ดินทุกตอนนี่มันสิเป็นมีเจ้าของหมด แต่เพิ่นยังบ่ได้มาบุกเบิกเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานใส่เฮ็ดสวนใส่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดสวนนี่ก็ต้องได้อ้อมมันแล้วท่านี่ ของเฮาก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานใส่แล้วก็ อ้อมรั้วอ้อมหยังเมี้ยนพี่น้อง มันป่าเฮ็ดก็ ยับลงไปหน้าบัตรพงอีกแล้วพี่น้องหน้าบัตรพงก็ ก็เป็นหยัง มีเจ้าของคือกันพี่น้องหน้าบัตรพง อนาคตอนาคตก็จะ ป่าก็ได้หาลึกขึ้นอีกพี่น้อง จุดเก่าพี่น้องย่างกายพี่น้องนี่แหละหาผมบ่ทั่วพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเจอแล้วเห็ดเผาะ แม่นหมดพี่น้องนี่ อ่าตัว มีแต่หน่วยใหญ่ เบิ่งเลยเป็นกำเลยพี่น้องบนเดียวนี่ นี่ เป็นกำเลย หาไปหามาแถวบ่อนเก่าพี่น้องมันออก บางทีเฮาก็แนมมันตาลายพี่น้อง แนมกาย อันผักกะแยงเบิ่งพี่น้อง ป่าผักกะแยงแม่นหมดเลยพี่น้องเป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่ตัวหน้ากันย้อน ใหญ่ๆพี่น้อง นี่พี่น้องอันนี้ก็ผักกะแยง อ่างามเลยพี่น้อง ใครอยากได้บอกเด้อสิเก็บไปพี่พี่น้องมันหลายเลย อ๋อผักกะแยงพี่น้องนี่แม่นหมดแล้วนี่ จะน้อยก็ ออก มันใหญ่ออกนี่เต็มเลยแหละแถวนี้ เฮาก็หาเห็ดได้หลายเติบพี่น้องเห็ดเฮาก็พออยู่พอกินแหละพี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อก่อนพี่น้อง ฝนก็ยังลงคือเก่าพี่น้องเริ่มหนักขึ้นแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีลาไปก่อน